ไอ้ช่วยด้วยใครมีค้อนใครมีค้อนช่วยด้วยไฟไหม้ โจ๊กกับหมู
ไอ้เหี้ยอย่าผวนไอ้สัตว์
โจ๊กกับหมูโจ๊กกับหมู กูอยากได้แก้ว
ใครเขาใส่วันที่14กันได้แบบ
นี่ไงไอ้สัตว์ลบรัวๆเลย
ตอนนี้กูทำ
25 25เพลงมันอลังการนะวะ
คำถามเดียวเลยกูจะโดนลิขสิทธิ์ไหม
ไม่โดนไม่โดนถ้ามึงไม่ลง
ไอ้สัตว์ที่เล่นทั้งถ้วยอะไรล่ะ
คนล้างจานไหมนะ
ล้างอยู่ล้างอยู่ เออบาเล่บาเล่นนท์ บาเล่มาสิ
ไอ้นี่หมดละ
ไหนอะให้ทำความสะอาดข้างหน้าร้านเหรอเฟิร์ส
หน้าร้านมันมียักษ์ใจมีอะไรเอ้ยมีฟางนะจ๊ะ
ไม่เห็นมีเลย
เมล็ดข้าวโพด
ปลดล็อกเข้าเมนูใหม่ไอ้เหี้ยอ๋อเนี่ยกว่าเดิมอีก
เจ้านนท์ไอ้นี่แล้วมั้ง
เพื่อน เฮ้ยกูเล่น Don't Starve มาก่อนเว้ยจุก
โอเคเราจะทำอะไรอีกไหม เราต้องกูว่าเราต้องซื้อไอ้นี่เพิ่มเว้ยไอ้ที่ทำที่ต้มอ่ะหม้อต้มอ่ะหม้อทำอาหารอ่ะ
อืม
อืมทำไว้แบบหลายๆหม้อ
อาจจะต้องมีสองเพราะว่าตอนนี้เรามีสองเมนู
ที่จริงนะอยากให้มันอัพได้มากกว่า
มึงแล้วก็เราต้องซื้อไอ้ถังเบียร์ถังใส่เบียร์
ถังเบียร์มันยังพอได้อยู่นะ
เพิ่มอีกเพิ่ม อีกอัน
เพิ่มเหรอ
เพิ่มอีกอันมันได้สามแถวไง
คือตอนเนี้ย
ถังแอลอะนะ
อืมแต่ว่าถังหมักอะยังไม่ต้องซื้อ
ต้องซื้อที่รองด้วยอ่ะ
ซื้ออ๋อต้องซื้อที่รองกับถังหมักใช่ปะ
มึงกูขอกินโจ๊กละอันได้ปะเลือดมัน40
ใช่มันถึงจะได้นี่ได้
อ๋อ
ไม่กินไปดิ
มันยังไม่พอเหรอ
นะซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลยกูเอาของมาขายให้
โอเค
โอ้20 เองเหรอเนี่ย
เยอะหมดแล้ว
ไปล่าสัตว์มาใช่ไหม
เดี๋ยวซื้อ แล้วก็
ใช่แล้วกูล่าหมูป่าอยู่หลังบ้านนั่นแหละ
ไอ้เหี้ย อ๋อดื่มเหล้าไม่ได้เพิ่มเลือดแถมยังไอ้นี่อีกนะคะ
ถัง
เออเจออ๋อ
ไอ้เหี้ยกูเมา เดี๋ยว
เฮียเอาไม้กวาดมาไล่คนเมาเร็ว
เออ เอ้ยไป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 ดิไป
ไอ้เหี้ยกับผมทุกอย่างมันอาจจะแบบ11วิ
เออแล้วก็เราสต็อก
เจ็ดเค
ของไว้ โอเค
กล่องอยู่ข้าง
ทีนี้ปุ๊บ เราก็
กล่องอยู่ตรง
ซัดไป
บ้าน
โอเค
ไอทางออกหลังบ้านนะจ๊ะ
ต้องถ่ายยัง อ๋อแล้วใครมีเมล็ดข้าวโพดอ่ะมันให้หว่านเมล็ดอ่ะ
เดี๋ยวระหว่าง
เออ ชีวิตกู เกษตรกรสุด
เก็บเกี่ยวข้าวโพดที่โตแล้ว
รอให้ข้าวโพดมันโตไง
เอาเราเปลี่ยนเมนูได้ไหมของเสีย ปาเล่
อะไร
ปาเล่ ข้าวปาเล่และข้าวเราสต๊อกเราสโตไว้ในนี้ใช่ไหม <coughs> เนี่ยแล้วก็มีคนแย่งทำตัดหน้ากูเนี่ย
โจ๊กข้าวบาเล่
ทำไม
ครับพี่เอาอะไรพี่โจ๊กข้าวบาเล่ โจ๊กข้าวบาเล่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  โจ๊กข้าวบาเล่หมดเลย
มึงกำลังแรงไป
เอลโจ๊กข้าวบาเล่5เพื่อนจัดไป
ทานออเดอร์มึงเด็ด
อ้าวกูอุตส่าห์โยนไปให้ โอ้ยเอาสักอย่างวัยรุ่น
ไอ้เหี้ย
วัยรุ่นจะล้างจานหรือวัยรุ่นจะทำอะไร อ่ะผมหลีกทางให้พี่อ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวล้าง
ผมไปทำความสะอาดดีกว่า
เดี๋ยว
จัดการเลยครับ จานอยู่ที่พื้น ใช่ จริงๆแล้วผมก็แค่ เอาอะไร เอวหน่อยน้อง โอเคครับได้ครับท่าน ต้องซื้อโต๊ะกลมเพิ่มอีกสักโต๊ะไหม เพื่อรองรับ คน โจ๊กหน่อยน้องโจ๊กโจ๊ก โจ๊กกับหมูครับโจ๊กกับหมู
โจ๊กเหรอวะ
โจ๊กกับหมู
แล้วก็หมูเลยนะ
กำลังไปกำลังไป
โจ๊กกับหมู
ไอ้เหี้ยอย่าผวนไอ้สัตว์
โจ๊กกับหมูโจ๊กกับหมู
หมูกระโจก
ห้ามผวนไอ้เชี่ย <laughs>
เอ้าจานอยู่ข้างหลังไม่
นี่
ล้างเลยไหนบอกจะล้างจาน
เอา จะเอากูล้างไปเยอะแยะแล้ว
ก็บอกอยู่ว่าข้างหลัง เอ้า
มึงวางตรงไหนกูไม่
นนท์ไม่รับออเดอร์เพื่อน
แป๊บนึงดิโอ้โห
เอาของมาเสิร์ฟไปเดี๋ยวล้างจานให้ ไอ้ช่วยด้วยใครมีค้อนใครมีค้อนช่วยด้วยไฟไหม้
อืม
มึงมันพังต้องเอาค้อนมาซ่อม ไอ้ยกูว่าเอาพวกอุปกรณ์แบบว่าใช้พวกเนี้ยไปไว้ในคลังไหม คิดว่ายังไงสนใจไหม
อืม
แก้วโคตรเยอะว่ะ
เออแป๊บนึงหยุดก่อนนะดีแล้วถูกต้องทุกคน
ว่ากูเรียนมาซื้อแล้วอะทำไมกู
กูซื้อแล้วนะกูซื้อไอ้นี่ ไอ้ที่ถังใส่เบียร์
ต้อง นี่ไงมี quest ส่งข้าวโพดต้มมารับ quest หน้าเนี่ยมันได้ตังค์เยอะอยู่นะ ใครว่างเนี่ยมี quest ส่งอาหารอยู่เนี่ยป้ายอยู่ข้างหน้าร้านที่ปิดเปิดเปิดปิด
ไหนวะมันส่งอาหารตรงไหนอะเออเมื่อกี้เห็นมันมี quest มันมีบอกอยู่เหมือนกัน
เดลิเวอรี่เหรอ
น่าจะรับแล้ววิ่งไปส่ง
อ๋ออยู่อ๋อ quest ป้ายใช่ไหมส่งอาหารอ๋อโอเค เข้าใจ ก็หาอยู่ตั้งนาน
อันนี้ซุปอะไรอ่ะซุปตรงนี้ผมขอกินก่อนนะครับผมจะตายห่านแล้วครับ
อะไรได้บ้างวะ มา
เอา เอา
อ้าวกูกินเห็ดเมาซะแล้ว
quest ส่งอาหาร
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยปลุก
เพราะว่าเราต้องซื้อหม้
อ๋อส่งอาหารให้กับลูกค้า
อทำครัวมาสองอันแล้วก็ อ๋อหม้อทำครัวก็มีสองอันเนี่ย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
เฟิร์สเป็นเมาเหรอ
แล้ว
กูเผลอไปกินเห็ดเมา
แล้วเราจะ มึงแล้วเราจะส่งอาหารให้ลูกค้าไงวะ มีแก้วเอลกับโจ๊กข้าวบาเล่ แล้วมีข้าวโพดต้มข้าวโพดต้มเอาสองแก้วเอลเอาสามโจ๊กเอาหนึ่ง
ตาม อ๋ อ ถ้ามึงกดไม่ถ้ามึงกดติดตามเว้ยมันจะมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขึ้นแล้วมึงก็วิ่งไป
อ๋อวิ่งไปส่ง
เออ
อ๋ออันนี้คือบอลจะวิ่งไปส่งให้ใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวกูไป ที่มันเป็นแก้ว L อันเดียวนะสองอัน
อ่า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 
บอลเป็นไรเดอร์เหรอ
สอง quest อ่ะ
คือกู
บอลกลายเป็นไรเดอร์แล้ว
เออมีสอง quest เออเออเออ
ผมแค่ผ่านทางมาครับ
บอลเฮนชินไปแล้ว
อ่าได้บอลเป็นไรเดอร์กูเปิดละ
บอลเป็นไรเดอร์เหรอ
บอลเฮนชิน
มึงแล้วเราสามารถเอาไปจุดไหนได้แล้วจุดปุ่มแรกกลางอะไรปะ ทำไม่ได้
บอลเป็นไรเดอร์
งบ 350ทองใครซื้ออะไรวะ
เฮีย
มึงเอาต้มมึงจุดตอนไหน
ใคร ใครแอบซื้ออะไร350ทอง
ซื้อโต๊ะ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 เพิ่ม
นั่นไง เนี่ย
นี่เอาไปเลย ทีนี้ก็มี quest ต่อไปมาแล้ว โอเค เนี่ยซื้อเห็นว่าบวก94ทอง เหี้ยแม่ง quest แม่งอยู่คนละ
อ๋อได้แล้วใช่ไหมข้าวโพดต้ม
ทิศเลย
ทำไมจุดไม่ได้
เออช่วยด้วยของพัง
มึงกดที่ quest แล้วกดติดตามไว้มันจะมาให้เว้ย
มึงของพังช่วยด้วย
กำลังไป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 
ไม่มีใครทิ้งค้อนให้เลยกูต้องเบิกขออนุญาตเบิกตังค์ซื้อค้อนส่วนตัวแล้วใช่นะ
อุ๊ย ดีงามครับได้ป้ายแผนที่มาราคามันแพงมาก
อ้าวกูซื้อมาแล้วอะแผนที่
ไม่อันนี้กูได้ drop มา
อ๋อ อืมอืมอืม
ไอ้เนื้อหมูนี่ไม่รู้ทำอะไรได้น่าจะต้องมีให้ทำแน่เลย
เอาอะไรครับมีอยู่
ต้องมีเตาที่เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งก่อนละมั้ง
เฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้มันคือตัวเชี่ยอะไรอ่ะ
คือสับประหลาด
ไอ้เหี้ยตกใจหมด มันลอยอยู่ข้างบน
โอ้ยเยอะจังเลย
คืนนี้มันต้องมีมาบุกบ้านเราแน่เลยวะ เฮ้ยหมี่ กูเจอหมี่ว่ะ สู้ได้หรือเปล่า
เฮ้ยถ้วยหมดนนท์
เออแป๊บนึงกำลัง
ซื้อถ้วยเพิ่มไปซื้อถ้วยเพิ่ม
ได้ตับหมี่มาว่ะ
ก็ไม่มีไม้กวาดมากวาดไง
กวาดแล้วกวาดแล้ว
กำลังล้างอยู่
-25 ทองเคยซื้อเชี่ยอะไรเยอะแยะวะ
จานเพิ่มจานหมดจานหมด เราก็ใช้
ใช้แล้วก็ล้างมันก็ไม่เสร็จแล้วเหรอวะ
ล้างไม่ทันล้างไม่พอ
บางทีลูกค้ามันไอ้นี่ไง
อ๋อโอเค
เราไม่ควรทำกรุณาเยอะขนาด
ได้ได้
โอ้หลักข้าวโพดต้มอีสานปิดร้านค่ะ
ไปปิดไปปิดไปปิด
กรุณาเดินกลับบ้านไปเดี๋ยวนี้โอเค
ทำไมนั่งซุ่มอะไรกันอยู่ตรงเนี้ย นี่เอามาเอาตังค์มาให้กูซะเดี๋ยวนี้
แค่เราเปลี่ยนป้ายเขาก็เดินกลับแล้วอ่ะมึง ทำไมไม่เหมือนไอ้นี่เลยวะร้านที่เราเคยทำ
เมื่อกี้เธอเปิดขายอะไรไว้นะ ข้าวโพดแล้วนะ ไม่ใช่โจ๊กใช่ไหม
ข้าวโพดต้มอีกหนึ่งอ่ะข้าวโพดอีกหนึ่งข้าวโพดอีกหนึ่งขอข้าวโพดอีกหนึ่งหมดแล้วข้าวโพดหมด
กำลังเคี้ยวอยู่เนี่ย
เราได้สูตรอาหารแล้วเหรอ
นนท์กูฝากล้างจานด้วยนะเพื่อน ใบหนึ่งอยู่ข้างหลังขอบคุณครับ
เหี้ยกิน
บอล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 เฟิร์สเดี๋ยว มึงจะออกไปล่าใช่ไหมกูฝากส่งของไว้ดิ
กูออกตั้งนานแล้วไอ้สัตว์
เอาแล้วใครอยู่อ่ะเฟิร์สเหรอ
เลย
กูอยู่
เฟิร์สอยู่อ่ะฝากส่งของไงดิ
กูจะบอกว่าแค่กูไปส่งเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งเสร็จเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งไกลชิบหาย
มันมี quest ข้าวโพดต้มกับแอลกับโจ๊ก
วิ่งจาก ซ้ายไปขวา เออแบบตอนกลางคืนเราก็เปิดร้านก็ได้นะตอนกลางวันเราไปส่งของ พวกมึงก็ทำกันอย่างนั้นก็ได้นะ
ไอ้นนท์เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สอ่ะ
อ่ะ
ข้าวโพดต้มกับโจ๊กแล้วก็หยิบไปเอลอีกสองอันฝากไปส่งด้วย
ไปเลย
นี่เราได้มาแล้วเรา ขาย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 
อยู่ไหนอะ
ขายขาย
อยู่
เอามาดิ
นี่ที่พื้น
บนโต๊ะเนี่ยเอามาเลี้ยง
อ้าว
ให้หมดแล้ว
อ๋ออยู่ข้างบนอยู่ที่นั่น
เอาอะไรบ้างนะ
เอาไปให้หมดอะข้าวโพดต้มให้หมดเลยเอ้ยสองข้าวโพดต้มสองโจ๊กโจ๊กหนึ่ง
กดอะไรมันถึงจะเจออะ
กดแค่ E อย่างเดียวแล้วอ๋อกดไปที่ quest แล้วกดติดตาม
เอส อาหารนี่เหรอ
ใช่ส่งอาหารสองอันอ่ะข้าวโพดต้มกับเอล
ข้าวโพดต้ม
ซื้อพวกเตาพวกอะไรมายังอะที่มันอัพเมื่อกี้
โจ๊กบา กูซื้อเตามาแล้ว
กิวอะนะไอเตาย่างอะนะ
ใช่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 
อย่าบอกนะกูเพิ่งขายเนื้อทิ้ง เมื่อกี้มันเอาไปย่างได้จริงใช่ไหม <chuckles> สัตว์
Even though it's not a magic weed. Have a nice snack.
ใช่เอาไปย่างได้ครับ
<chuckles> เดี๋ยว <chuckles> อ้าวไปไหนแล้ว
โอ้ย อร่อยอร่อย
เตากูวางไว้ไหนเนี่ย เฮ้ยห้องนี้ก็เปิดแล้วนี่หว่านี่ไงย้ายห้องครัวมาไว้ในห้องนี้ป่ะ
เตาวางอยู่ฝั่งนู้น ย้ายเลยย้ายเลย
อะไรแบบเนี้ย
เอาห้องนี้เปิดแล้วเหรอ
โอ้ขี้เกียจ มีเวลาจำกัดนะครับ
ต้องรีบจัดจานแล้ว
กำลังไป ดูสิ
พวกคุณจะต้องรีบจัดจานแล้วนะครับ
กู drop ดาบอันนึงแม่งโคตรแรงเลย
เอออยากได้ดาบอ่ะ
ทีนี้แหละมึงกูบอกเลยครัวนรกของจริงแน่
อืม มันมี
เราจะขายเมนูสเต๊ะเต๊ะ ไอเตาย่างนี่
เออ
กูย่างไว้ก่อนแล้วกันนะ
มันเอาไว้ทำอะไรนะ
ย่างย่างไว้ก่อนเลยก่อน
มันเอาไว้ทำกั่นเบียร์กูก็เลยว่าจะเอาไว้ใกล้ใกล้
ย่าง
อ๋อเราเข้ามา
ใกล้ๆกับถังหมักไง
เพื่อนๆครับมา ดูของในกล่องตรงนี้กันด้วยนะครับเผื่อมีอะไรจะได้เอาไปยัดได้ครับน้ำถังน้ำ
ได้ครับผมได้เลยครับสุดหล่อ
ข้าวโพด
แป๊บนึงนะครับสุดหล่อมันสามารถไว้เอ้ย delivery อ่ะไปแป๊บนึงออเดอร์เข้าใช่ไหม
ออเดอร์เข้าไหมมันดูตรงไหนวะ
ดูตรงบอร์ดหน้า
ดู quest อะดู quest ก็ได้กด quest ก็ได้มันจะมีรูปมัน
อ๋อมีข้าวโพดต้มรับเลยแล้วกัน โจ๊กเอล รับหมดแล้ว ฝากด้วยนะ
อะไร มีอะไรบ้าง
ฝากด้วยนะไรเดอร์ ไปเลยค่ะพี่สุชาติ
มี มัน mark ได้ทีละอย่างอะต้องส่งทีละคนอะอันเนี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดู
เพราะว่า ถ้าไม่กด mark มันจะไม่รู้อะ
กด
ก็เตรียมของไปทั้งหมดเลยอะเฟิร์สเตรียมของไปเผื่อทั้งหมดอะ
อ่า
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ไอ้จอบอยู่ที่เฟิร์สปะเฟิร์สเอาจอบมาไว้ในไอ้นี่ให้หน่อยดิ
เก็บดูออเดอร์คือ ข้าวโพด3เฟิร์สข้าวโพด3 L
อ่าฮะ
L L 3 L 3 แก้วข้าวโพด3ถ้วย
ตั้งแนวเดิมก็
แล้วก็โจ๊ก1
อ่าฮะ จงหนึ่งข้าวโพดสาม
เออ
L หนึ่ง
ตั้งแนวเดิมก็ดีแล้วเลยนี่
L 3
สามจัดไป
มีเมล็ดข้าวโพดอีกปะ
โจ๊ก โจ๊ก1ข้าวโพด3 L 3
ซื้อครับหมดแล้วมั้งไม่ข้าวโพดปลูกไว้อยู่
อ๋อโอเคได้เดี๋ยวซื้อ มันต้องรดน้ำปะวะ
หน้าร้านเราได้เปิดสักทียังวะ
ไม่ต้องลดครับ จะลดน่าจะเพิ่มความไอ้นี่นะ
โอ้ไม่มีคนทำความสะอาดพื้น
อ่า
เอ้ยไหนครับพี่โทษจูครับจูไหนครับพี่โอ้
หน้าร้านน่ะเนี่ยมันเป็นรอยน้ำเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อครับครับขอโทษครับ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยฟาดด้วยม็อบสักทีดิ
นู่นข้างหน้าร้านหน้าร้านหน้าประตูหน้าประตู
ไอ้เหี้ยนี่
นี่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 เห็นไหมนี่นี่
เมื่อไหร่มึงจะไปส่งของเนี่ยฮะไรเดอร์มึงไปส่งของอาที
ชี้เป้า นี่นี่รอยตีนนี่รอยตีนเนี่ยสัตว์
ไรเดอร์เมื่อไหร่มึงจะไปส่งของอาทีไรเดอร์
ไอ้คน กำลังตรวจงานอยู่สัตว์
เฮ้ยไรเดอร์เหี้ยตรวจงานตัดทุบแม่งอาทีดิ
QC อยู่ เข้ามา QC อยู่
คิว
ต้องการ
ถ้วยอะไร
อันนี้เวลาจะใช้
Audit เข้าตรวจ audit เข้าตรวจ
โอ้โหสัตว์กูอยากจะตบ audit สักที
ต้องการจานเหรอ
อืม
แล้วมันใช้จานแบบปกติได้ป่าวะหรือว่า ไม่ใช่
ร้อย
มันไม่เห็นมีจานให้ไอ้นี่เลย
อ๋อมันก็ใช้เหมือนเดิมแหละมันก็ใช้ถ้วยแบบเดิมนั่นแหละ
มันมีจานให้ซื้อเหรอ
ใส่สเต็กอะ
อ๋อเหรอ เออ
เออ
ยัดได้วะแก เออกูผัก
ถ้วยเหรอ
ใช่ใช่มึงซื้อมาตั้งเยอะแล้วมึงยังจะซื้ออีกเหรอ
เออซื้ออีกไม่พอหรอกไอ้เหี้ยถ้วยต้อง infinity
โอ้โหไอ้สัตว์ สงสาร
เรียบร้อยแล้ว
ตังค์หน่อยเหี้ยแบบตีมอนตัวหนึ่งได้ประมาณ20 กว่าบาท
เอ้เรามันขายของเราต้องอย่างมางก
ใช้ 20-30 บาท
โอ้
ตังไม่ถูกต้อง
เออ แต่หากล่องแบบไอ้เฟิร์สดีนะแบบถ้าได้รูปภาพมาแม่งแพงมากเลย
แล้วเราก็ขอย้ายที่วางจานสักอันมาแล้วนี่ก็
จานหนึ่งวางได้หก วางได้หก
มีเวลาจำกัด
กูส่งให้ไม่ทันไม่นะแดกเองแม่งเลยสัส
นั่น complain โดน complain เลย โดนลูกค้า complain เลย
Greetings, traveler. Yeah, boy.
ไอ้เหี้ยนี่ซื้อจานอีกแล้วไอ้สัตว์ <laughs> แม่งไม่ล้าง
เอ้ยมึงไอ้เหี้ยเต็มร้านแล้ว
ใช้ ใช้แล้วขายทิ้งวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เออใช้แล้วไปล้าง
จานพลาสติก นี่ไงก็มันมี shelf 3ใบใช่ไหมมันก็มีต้องตั้ง
ก็ พอไม่
คน
ให้เต็ม
ไม่ใช่ว่าพอแม่งสกปรกแล้วแม่งขายทิ้งแล้วเหรอ
คน
สัตว์
เร็วมาก
เอาอันสกปรกไปขายทิ้งซื้อใหม่
เอาแล้วไอหมูที่ไอบอลทำอยู่ในไหนอยู่ในตัวนนท์เหรอ
เออฮะใช่อยู่ในตัวกูแป๊บนึงนะ
นนท์จะเอาโต๊ะเพิ่มมาเอาเป็นโต๊ะกลมอีกสักโต๊ะไหม
อืม อืม ทำอะไร
ฮะ
เอาก็ได้
เอาก็ได้
เล็กเตอร์
เรามันนักช็อปอยู่แล้ว เดี๋ยว
อะไรอยู่อะ
เครื่องล้างจาน
เป็นแคมป์
ซื้อขวานเลยก็ได้ไม่ใช่เหรอ อ๋อแคมป์ไอ้พวก orc ที่กูตีอยู่เนี่ยเหรอกูก็ตี orc อยู่นะเนี่ย อุ้ยแม่งมีข้าวบาเล่แบบ ยกแพ็คอะ
เออภูมิครับ
เราไม่ต้องซื้อข้าวบาเล่อีกแล้วอะ
ใช่
เออมึงเอ้ยถังน้ำวางอย่างนี้เลยนะ
<laughs> ได้เพื่อน เปิดร้านเลย เราพร้อมแล้ว
ไม่ละเจ๊ ไม่พอ โอเค
ล้างจานด้วย นะไม่ได้ซื้อใหม่
Let's go ไอ้เหี้ยมันไม่ทันมันก็ต้องซื้อใหม่ มันก็ต้องมีสต็อกไว้
เออเออ
เสียงอะไรใครกรีดอยู่หน้าร้าน
นนท์ทำสเต็ก เอ้ย
นี่ คุณลูกค้าก่อนเลยค่ะลูกค้าแตก
เอ้ย ต้องทำยังไงอะ
กดกลับ
นนท์ทำยังไงอะ มันต้องใช้อะไรตีอะขวานเหรอ
ซื้อขวานครับซื้อขวาน
คือ
<laughs> นนท์เอาขวานมาเดี๋ยวกูซื้อเผื่อ
เผาแม่งเลย ทำไมกูไม่มี damage วะ
มันไม่มี damage
เก็บว่ะกินเองละกัน
อานนท์ กูว่าแล้วเราต้องใช้ เราต้องพกพา นอกจากม็อบแล้วก็ขวานเนี่ยแหละที่เราต้องการ น่ากลัวเหลือเกิน
ลอง
โอเค เสร็จหมดแล้ว กูทำกับข้าวไว้ให้แล้ว
เราต้อง ปิดข้าวโพดก่อน เพราะว่าข้าวโพดหมดใช่ไหม
เดี๋ยวไปกรอกน้ำมาคืนให้อันหนึ่งด้วย
เออ เราต้องปิด
วิเชียเจนนี่กินเยอะว่ะ
กูปิดข้าวโพด
นี่ค่ะ ได้อยู่นะยังต้มทันอยู่
เมนูอะไรได้อีก EXP เยอะๆครับ โอ้โห เปิดแต่ L ครับ เอาข้าวโพดออกมาครับสเต็กออกมา
ไม่ข้าวโพดมันหมดข้าวโพดมันหมดข้าวโพดมันหมดไม่ใช่เหรอมันต้มไม่ทันนี่
กูทำไว้ให้เป็นร้อยเลยนะ
นึกไม่นึกว่ามันต้มไม่ทันไง ก็เลยปิดไปก่อน
ว่ากูจะตามไปแล้ว อะไร อ๋ออ๋อ
สเต็กมีอยู่5จานนะครับ ซึ่งสเต็กมีอยู่5จานซึ่งอยู่กับพื้นนะโอเคป่ะ
สเต็กอยู่ที่กูสเต็กอยู่ที่กูเพื่อนไม่ต้องห่วง
เจ็บกูต้องไปพื้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวรับเลยเอาครับครับครับ ครับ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 โอเคครับพวกของเต็มหนึ่งเอล
ได้หมดเลย ถ้าขายข้าวโพด
ไปเลยเหรอ
กระโดดไปเลย
ซุปผมไม่ได้เปิดขายครับเราเก็บการได้เลยครับ
เก็บกินนะเก็บกินเก็บกินนะเก็บกิน
ยกยังกินดูก่อนว่ามันมี delivery เป็นอะไร
โอเคถ้าอย่างนั้นซุปผมเอาไว้ตรงกล่องไอ้ตรงตู้ไอ้นี่นะ มีสามด้วย แล้วก็
อ๋อ
วางตรงกลาง เดี๋ยวรับออเดอร์นะครับดูออเดอร์แล้วก็ส่งครับใครตีคนเมาครับ L2 ข้าวโพดครับผม
กรรมการโหดจริง
L ไม่ได้ทำไว้เลยเนี่ย L ที่ L
ใส่นี่มัน
อ๋อต้องรอน้ำเดือดใช่ไหม หรือว่าทำอาหารอ๋อต้องกดทำอาหาร
อันนี้เออ
อยู่ฝั่งนู้นต้องอยู่ฝั่งนู้น อยู่ฝั่งนู้นเพื่อน
L
เอาเพื่อนเอาไปอยากได้เอาไปเลยทำอาหารก่อนว่าง
ของพอไหมของไม่พอจะได้เริ่มปิดร้านก่อน
โจ๊กอยู่ไหนบอลอ๋อเจอแล้ว
เออ
ไอ้พวกที่อยู่ในนี้มันจะนั่งรอได้ปะ
L ได้ได้รอได้
L L 2
ไปล้างถ้วยก่อน
L 3
ไอ้เขาชิมแก้วนี่ไอ้สัตว์
L 4 สเต็ก4
นั่นนะขอล้างแก้วก่อน
โอเคถ้างั้นกูเสิร์ฟสเต็กก่อนด้วย กูไล่เสิร์ฟสเต็กก่อน
เดี๋ยวกูไปส่งของ Delivery ก่อนนะครับ มี up skill ให้กูวิ่งไวไหม
L L L กูไม่มีแก้วอ่ะ แก้วไม่เห็นมีสักอันเลยอ่ะ
แป๊บนึงกำลังล้างบ่นจังเลยเฟอร์นิเจอร์นี่
กูเจอสูตรอาหารใหม่อีกแล้วทุกคน
ยอดเลยเพื่อน
มันฝรั่งกับเห็ด ไงคือนักสำรวจคือนักสำรวจ
โอ้ดีมาก ซุปเห็ดนี่ไงเออน้ำในถัง
เพื่อนไม่วัดจานจะมีแก้วไหม แก้วหมดดิ
นะแล้ว ถ้าแบบซุป มันฝรั่งกับเห็ดเฮ้ยได้มันฝรั่งกับเห็ดได้ EXP เยอะมากเลยอ่ะน่าทำมากเลย
แต่ไม่มีมันฝรั่งครับ
มันใช้อะไรนะ สัตว์ได้
ผมไปเก็บสูตรมาเฉยๆครับเรายังไม่ถึง เวมันฝรั่งเลยครับ
Greetings, traveler.
พ็อป สำหรับทำอาหาร อุ้ยอะไรอะถังเบียร์กับถังเอลเหรอ
ใครเขาใส่
เฮ้ยได้ทำเบียร์ได้แล้วว่ะทุกคน
ใครเขาใส่
อุ้ยนี่ไงกูเจอของที่ภูมิชอบแล้ว ถ้วย5 อัน
ถ้วยห้า กูอยากได้แก้ว
ใครเขาใส่วัตถุดิบทิ้งไว้แล้วแบบไม่นี่
นี่ไงสัตว์ลบรัวๆเลย
เราไม่กดทำอาหาร
25 25
กูอยากได้แก้วแก้วไม่พอ
ลบ 25 25นี่คือแบบ
ก็เมื่อกี้มันมีปัญหาว่าแก้วมันไม่พอไง มึง
ดู
มันเมื่อกี้มันมีเอลใช่ปะ เดี๋ยวต้องดูว่าไอ้ถ้าเป็นเบียร์มันจะถูกเอ้ยมันจะได้ EXP เยอะกว่าหรือเปล่า เฮ้ยมึงเราไม่ขาย ale แล้วไหมเราขายแต่เบียร์ไหมเพราะเบียร์มันได้ตั้ง46อะ ale มันได้แค่9เอง
ตั้งไหนทำง่ายอ่ะเบียร์มันใช้อะไร
เบียร์มันน่าจะต้อง ใช้อะไรวะ hop ปะ
โจข้าวบาเล่ยังขายอยู่เปล่า
เบียร์มีข้าวบาเล่ถังน้ำแล้วก็ hop แล้วก็ถังเอ้ยไม่ใช่เออ
ไม่
ก็ถ้ามึงเตรียมของได้ก็ทำอันนั้นไปเลย
ถามว่า
ว่ามันได้เยอะกว่า hop ใช้ hop เดี๋ยวลองซื้อ hop ข้าวบาเล่มันแต่ว่าเราจะต้องเคลียร์ ถังเบียร์กับถัง ale ปะ เราเอาถัง ale ไปขายได้ปะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ซื้อ
ถ้าจะเปลี่ยน ถ้าจะเปลี่ยนก็ได้อยู่นะ
ale ไปอย่างเดียวก่อน
เราไม่แบบว่าเกือบพวกคออ่อนมั้งเหรอ จะอัปเกรดเป็นของแรงๆขึ้นไปอย่างเดียวเลยอย่างนี้เหรอ อ้าวเรียบร้อย
อ้าวหลุดไปได้แล้ว
อ๋อคนนั้นมันรีมัน save ไว้หรือเปล่าวะ
โอเค งั้นวันนี้ขอพอแค่นี้ก่อนละกันทุกคน เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย